สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามีสูตรดีๆมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกมะนาวแล้วไม่ติดดอกไม่ออกผล เรามีสูตรเด็ดสูตรนี้มาแนะนำมะนาวออกดอกพาวเต็มต้น แล้วก็ติดลูกโดยลูกของเขาไม่หลุดร่วง สูตรของเราก็จะเป็นสูตรง่ายๆที่เราจะนำมาบำรุงโดยเราไม่ต้องเสียสตางค์ไปซื้อปุ๋ยแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ เราไปชมสูตรดีๆสูตรนี้กันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะนำมาทำเป็นปุ๋ยนั่นก็คือเปลือกไข่นั่นเองค่ะ เรากินไข่หมดแล้วเปลือกเราอย่าไปทิ้งค่ะ เรานำไปตากแดดให้แห้งค่ะ และเราก็จะมาทำการย่อยให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยค่ะ ในเปลือกไข่เขาจะมีประโยชน์มากเลยค่ะ ก็จะช่วยในการเร่งดอกออกผลทำให้ขั้วเหนียวและทำให้ลำต้นเขียวและแข็งแรงอีกด้วยค่ะ เราก็จะใช้สากตำให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แค่นี้ยังไม่พอค่ะ เราก็จะพยายามทำย่อยให้เขาเป็นชิ้นเล็กกว่านี้ค่ะ เวลาที่เราไปทำเป็นปุ๋ยก็จะมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราจะนำมาตำหรือว่าเราจะทำการปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ จากที่เราบดเขาจนละเอียดแบบนี้เราก็พร้อมที่จะใช้งานได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ภาชนะที่เราใช้ขอแนะนำว่าจะใช้เป็นแก้วน้ำค่ะ เราจะใช้เปลือกไข่ประมาณสามช้อนค่ะ แล้วเราก็จะเทน้ำร้อนใส่ลงไปเลยค่ะ การใช้น้ำร้อนก็จะเป็นการช่วยย่อยธาตุอาหารในเปลือกไข่ให้เขาออกมาค่ะ แล้วเราก็จะคนๆให้เข้ากันค่ะ เราจะทิ้งเอาไว้ให้เขาเย็นก่อน ก่อนที่เราจะนำไปรดต้นมะนาวของเราค่ะวิธีการที่เราจะนำไปฉีดต้นมะนาว เราก็จะใช้น้ำเจือจางประมาณหนึ่งลิตรค่ะ และเราก็จะใช้น้ำเปลือกไข่ที่เราทำเมื่อกี้นี้เทลงไปเลยค่ะ ส่วนเปลือกที่เหลือเราก็จะนำไปโรยที่โคนต้นมะนาวก็จะเป็นปุ๋ยอีกทางหนึ่งค่ะ เราก็จะฉีดให้ทั่วทรงพุ่มของต้นมะนาวเลยค่ะ สูตรนี้ทำได้ทั้งฉีดและรดค่ะ ถ้าเราฉีดที่ยอดและใบของเขาก็จะช่วยกระตุ้นให้มะนาวออกดอกได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ สูตรนี้เราก็สามารถทำรดได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เพื่อกระตุ้นให้มะนาวของเราออกดอกเร็วค่ะ เวลาที่เขาออกดอกติดลูกแล้ว ลูกก็จะไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ มะนาวของเราก็ออกดอกมีลูกดกเต็มต้นเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายและประหยัดต้นทุนเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่มีเปลือกไข่อยู่ที่บ้านอย่าไปทิ้งค่ะ นำมาทำสูตรนี้รดต้นมะนาวและพืชผักสวนครัวอื่นๆหรือไม้ผลก็จะดกจนเต็มต้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ